สวัสดีครับวันนี้จะมาทำเกี่ยวกับว่าภารกิจเนี่ยครับครับ ชาวแกนเราอะครับ
ให้กินเลย
ครับ เนี่ยคลิปนี้ ปีห้าปีผมเริ่มใหม่ครับ ก็ ว่าใช้ได้จริงไหม ไม่ ไม่อยากพูด รำคาญ ว่าว่าเมื่อก่อนสมาชิกผมก็ตามไปด้วยนะ ไอ้ไอโอ รุ่นอโป อาโปโคกาที่จะเละ เพราะนี่ทำภารกิจ เริ่มแรกเลยนะก็คือสายฟรีแบบเนี้ย ก็ภารกิจนี้ ยังไงครับ ขอเริ่มแป๊บนึง
ภารกิจสามก็ต้องไปขี่เป
อย่ามาแชร์ดิ โอเคก็
ตัดผมให้มันเป็นลายแบบลวดลายอะไรไม่รู้ แต่มันต้องไม่
ว่าเดี๋ยวบ้า อย่ามากวน
ทำนี้เสร็จก็จะให้ไปป่วนร้านพิซซ่า
เข้าใจ
ข้างข้างทางตัดผม
พอพอรำคาญละ ต้องเพิ่มแบบใส่มึงด้วยอ่ะ
มันจะปิดช่องเลย
ปิดช่องเลย เดี๋ยวใจเย็นๆปิดเองโอเค ไปกวนร้านนั้นกัน มันจะเป็นเงินคุยอีแล้วไหม อืม ก็ได้ มันจะอาจจะให้ผ่าน โอเค ให้ไป วันนี้ก็นะวันนี้ก็เล่นแบบเยอะๆหน่อย แบบช่วงนี้ อันนี้ผมลองมาอันนี้ก็ เล่นแบบไม่ได้ลงมาอะไรเลย
กินให้มันเยอะให้มันอ้วกแตกเลย
แค่สามนี้พอละ แต่เดชนีมูชี
ซูเปอร์แค่นะ
นี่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 คีเจนี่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 
เราฆ่ามันเพื่อเอาปืนเลย
ไม่มีปืน
ขับรถไปชนมัน
ไม่
เพื่อจะเอาปืน
กูว่าไม่คือไม่
เพื่อเอาสนับมือไป
กูว่าไม่ ใช้กำปั้นดีกว่ามั้ง อาวุธต่อมีแต่สุขภาพ น้ำเงินมีแต่ของดี
มันมีอยู่ สนับมือใต้สะพานแบบไปเลย
บอกเอา โบ อย่ามากวนมันดิ ถ่ายคลิปอยู่อย่ามากวนเข้าใจ ขอโทษนะให้ แค่เราเจอควบคุมมาก
เออมันพูดเลยมันพูดเหมือนไม่เคยกินเออพูดเลย
แค่เราจะไม่ควบคุมมากโอเคเซฟ ก็เซฟแล้วนะ ก็จำถ้าจะอยากรู้ก็ได้อยู่ด้านล่างคลิป โอเค เนี่ยตัวตัวเกมเต็มตัวเต็ม เป็นสาระ เอ็ม บี เราเล่นได้อะครับ จะทำแปะสารคกิไปเลย โอเคก็เริ่มภารกิจใหม่เลย นี่ภารกิจพ่นสี อันนี้ได้พ่นสีแน่นอน ภารกิจภารกิจพ่นสี ไปไปไป ถ้าหล่นนะ ถ้าภารกิจพ่นสีจบแล้วก็ หาก ภารกิจพ่นสีนะ ถ้าภารกิจพ่นสีถ้าจบแล้ว เดี๋ยวทำมาใหม่ครับ ไปโน่นแหละภารกิจพ่นสี เอาจริงจะแจกซีนดีไหมวะ
ไอดีเกม เกม
กูได้เลยพี่ ที่จังผมไม่เคลียร์อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เราดูวะ แล้วก็จบไปเลยครับวันนี้วันนี้ห้านาทีน่าจะจบไปเลย อ๋อ เท่าที ผมทำภารกิจต่อดีกว่า แค่พวกเราจะก็คุมมัดหน่อยนะ เอ ซี เอ็กซ์ อาร์ จี บี ควบคุมมา ถ้ามันตอนช่องอื่นแบบไม่ได้ ไม่ได้รับอนุญาต ถ้ามันกวนช่องอื่นแบบไม่ได้รับอนุญาตครับเนี่ย พอพอพอ พอพอพอ ค้างคาแบบนี้น่าจะหลุดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คำในคลิปหน้าละกัน โอเคครับบาย